เลือกต้นแบบที่เราชอบ ทาบวาดตัดให้เรียบร้อย โดยคุณครูจะใช้เป็นรูปวงกลมนะคะ เตรียมให้ครบตามที่ต้องการ อันนี้จะเป็นสื่อการสอนนะคะ โดยเราจะตัดให้เรียบร้อยค่ะ แล้วเราจะนำมาประกอบในขั้นตอนต่อไปกันค่ะ นำเนื้อหาที่เราเตรียมไว้ทั้งหมดมาทาด้วยกาว และหลังจากนั้นนำมาติดกับกระดาษสีค่ะ ต่อไปเคลือบด้วยสติกเกอร์ใสอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อความสวยงามและทนทานของสื่อการสอน พับกระดาษสีที่ติดเนื้อหาสื่อการสอนแล้วเป็นครึ่งวงกลม หลังจากนั้นนำกระดาษที่เราพับมาทากาวให้เรียบร้อยค่ะ แล้วติดด้วยกระดาษอีกแผ่นหนึ่งที่เราพับครึ่งไปเมื่อสักครู่นี้ พับไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเนื้อหาจะเสร็จสมบูรณ์ ค่ะ และอันนี้จะเป็นสื่อการสอนที่เราประกอบเสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะ